สวัสดีค่ะทุกๆคนเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยฟังนิยายแอมม่าแล้วรู้สึกเสียว ชื่นใจ สยิวขนลุกหรือเปล่าคะ มีทุกแนวทุกแบบเลยนะคะนิยายของแอมม่าแต่ตอนนี้นะคะ แอมม่าจะบอกข่าวดี อะไรบางอย่างนะคะทุกคนข่าวดีนะคะ แอมม่าจะถือว่าเป็นข่าวดีของแอมม่านะคะ เพราะว่าแอมม่า ยัง ไม่โดนปิดนะคะแค่ โดนเตือนเฉยๆค่ะแอมม่าโดนไปหลายคลิปนะคะกับนิยายเสียงนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีของแอมม่าเลยแต่ถึงยังไงก็ตามแอมม่าก็จะพยายามนะคะทำออกมาให้ดีที่สุดแอมม่าลบคลิปนิยายเสียงออกไปนะคะ เป็น20กว่าคลิปแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าใครยังติดตามแอมม่าอยู่ก็จะเห็นคลิปบางเรื่องนะคะ มันหายไปนะคะทุกคนอาจจะกำลังอยากจะเข้าไปฟัง แต่เข้าไปดูแล้วไม่เจอก็แสดงว่าแอมม่าลบออกไปแล้วนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะให้ความสนใจ ให้ กำลังใจแอมม่าอยู่นะคะถึงยังไงก็ตามแต่แอมม่าก็ยังมีคลิปนิยายเสียงอีกตั้งมากมายให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็จะอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะทุกคนก็ขอ กำลังใจจาก FC ทุกๆคนด้วยนะคะที่ ได้ส่งกำลังแรงใจ ทางด้านการติดตามของแอมม่านะคะกดไลค์ให้แอมม่านะคะ ได้มาถึงทุกวันนี้นะคะอยู่ได้กับทุกๆคน FC ของแอมม่าเนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญของแอมม่าเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะแอมม่า ก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็ขอนอกเรื่องนะคะของนิยายเสียง เปลี่ยนมาเป็นเรื่องถึงความรู้สึกของเรานี่แหละเป็นความรู้สึกของเราเมื่อได้อยู่กับสามีนะคะสองคนนะคะ เรามีความรู้สึกยังไงบ้างเวลาสามีของเราไม่สนใจนะคะแอมม่ามีวิธีแก้ไขปัญหาให้ FC ทุกคนได้ฟังกันนะคะเมื่อเวลาสามี ไม่สนใจหรือภรรยาไม่สนใจสามี มีวิธีอะไรบ้างนะคะให้เขากลับมาสนใจเรานะคะ แอมม่าจะให้คำตอบในคลิปนี้เลยค่ะทุกคน ตั้งใจฟังนะคะตั้งใจฟัง แอมม่าจะบอกเลยนะคะว่าง่ายๆนะคะแค่ ง่ายๆนิดเดียวทุกคนก็คิดไม่ถึงเลยนะคะว่า จะใช้วิธีอย่างไรโดยเฉพาะสามีหรือภรรยาที่มีนิสัยแข็งกระด้างกับเรานะคะทุกคนวิธีง่ายนิดเดียวที่จะให้เขาหันมาสนใจเราบ้างนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยานะคะ เวลาเขางอนเราใช่ไหมล่ะคะ เราก็ ที่แรกเราก็ต้องเงียบนะคะ สังเกตอาการของเขาว่าเขากำลังต้องการอะไรกับเรานะคะ เราเงียบไปก่อน แล้วจากนั้นเราก็คอยลุกเขาก่อนค่ะ ทุกคน ลุกก่อนไม่เสียหายนะคะ ทุกคน อย่ากลัวว่าเขาจะได้หน้าหรือได้เปรียบเราไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะสร้างนะคะ ความผูกพัน ความน่ารักให้กันทุกวันนะคะ เราอ่อนโยนให้เขาก่อนไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน อย่าไปถือสักนะคะ อย่าไป ถือว่าตัวเองนี่จะกลัวน้อยหน้า สามีหรือภรรยาของตัวเองนะคะ เราเลือกที่จะลุกพูดคุยก่อนนะคะ ทุกคน ก็พูดว่านะคะ น้องวันนี้กินข้าวกับอะไรดีนะคะ หรือว่าพี่ วันนี้ พี่ทำงานมาเหนื่อยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน พยายามถามเขาอยู่บ่อยๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำเพื่อเขานะคะ อย่างเช่นนะคะทำงานบ้านนะคะ ให้เขาเห็นนะคะ หรือว่าล้างถ้วยล้างชาม หรือว่าทำกับข้าวให้เขาทานอร่อยๆ ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ เป็นสามีหรือภรรยาจะไม่ยอมนั่งทานกินข้าวกับเรา แต่เราก็พยายามทำให้เขาเห็นนะคะ ทำให้คนรักให้เขาเข้าใจเรานะคะ ว่าเรารักเขาจริงๆนะคะ พยายามทำกับข้าวให้ทาน ถึงไม่ทานก็เอาวางไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วรอสังเกตสักระยะหนึ่งนะคะ ดูสีหน้าเขาจะเริ่ม อ่อนไหวนะคะ หวั่นไหวไปกับเราแหละ แต่ เขายังหยิ่งกับเราอยู่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็ เก็บกับข้าวนั้นไปไว้ที่ตู้กับข้าวนะคะ ตู้กับข้าวนะคะของเราเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็มานั่งทำอย่างอื่นนะคะ เอาที่สบายใจของเราเลยค่ะ เราก็ไม่ตอบโต้อะไร เราเลือกที่จะทำ แต่เราเลือกที่จะไม่พูดนะคะ คือคอยสังเกต กับ ภรรยาหรือสามีของเราที่เขากำลังงอนอยู่นะคะ ว่าจะทำ ยังไง ว่าเราจะคอยตอบรับเขายังไงดีนะคะ คือเราง้อแล้วไงคะ ทำกับข้าว พูดคุยด้วย แต่ก็ยังไม่ได้ผลใช่ไหมล่ะคะ วันนั้นเราทำยังไม่ได้ผลนะคะ แต่เราก็พยายามนะคะ ต้องคอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา เวลามีปัญหาอย่าหนีนะคะ อย่าหนีไปที่อื่นนะคะ ทุกคน ก็อยู่นั่นแหละนะคะ มันเป็นการนะคะ มันเป็นการรับผิดชอบ และเป็นการพยายามที่จะ สู้นะคะ สู้ไปด้วยกัน ไม่หนีปัญหานะคะ ทุกคน พยายามแก้ไขปัญหาให้กันและกันให้เข้าใจนะคะ ไม่หนีนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเอง พูดคุยกับเขาเรื่อยๆนะคะ เวลารู้สึกว่าเขากำลังขาดเหลืออะไรอยู่เนี่ย เราก็พี่ดื่มน้ำหรือเปล่า หิวน้ำไหม ชวนเขาดูหนังอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ ให้เวลาเป็นส่วนตัวนะคะ เล่นโทรศัพท์นะคะ เล่นโทรศัพท์ ไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เขาเป็นเวลาส่วนตัวของเขาจนกว่าเขาจะใจเย็นลงนะคะ แต่แอมม่าขอแนะนำนะคะ ทุกคนห้ามหนีกันเวลาทะเลาะกันนะคะ ทุกคน ห้ามหนีนะคะ แต่ทางที่ดี นะคะ ห้ามหนี แล้วทางที่ดีคืออยู่ด้วยกัน แต่เลือกที่จะเงียบนะคะ อย่าพูดกันบ่อยนะคะ ถ้าพูดบ่อยเกิดอะไรรู้หรือเปล่าคะ ทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ ถึงขนาดแบบห้ามอารมณ์ห้ามจิตใจตัวเองไม่อยู่ ทะเลาะวิวาทใช้ความรุนแรงให้กันเนี่ย ก็ไม่ใช่นะคะทุกคน อยู่ด้วยกันนะคะ เงียบเป็นดีที่สุดนะคะทุกคน พอตกเย็นมาล่ะคะทุกคน หมอนข้างเราก็ต้องกอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ก็กอดหมอนข้างสิคะทุกคน มีหมอนข้างไว้อยู่เคียงข้างกาย จะปล่อยให้ลอยนวลได้ยังไงล่ะคะ กอดไปเลยค่ะทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่านะคะ เราจะเสียหายอะไร ในเมื่อหมอนข้างก็อยู่เคียงข้างกายของเราทุกคืนทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยลุกนะคะ อันดับแรก ก็ขาพาดไปเลยสิคะ ลุกนะคะ พาดหมอนข้างไปเลยค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานหมอนข้างก็อ่อนโยนต่อเราเองนะคะ ทุกคน อะไรจะเอาชนะความน่ารักของเราใช่ไหมล่ะคะทุกคน เราก็ให้ความสนใจกับเขามากขึ้นนะคะ เอาใจใส่ทุกเนื้อหา กับการที่ได้อยู่ด้วยกันทั้งวันค่ะ สุดท้ายแล้วหมอนข้างใบนั้นก็ตกอยู่ในอ้อมกอดของเราทั้งคืนเลยนะคะทุกคน พอตื่นเช้ามานะคะ เราก็เอาชนะสามีชนะใจภรรยาได้แล้วล่ะค่ะ เชื่อเลยนะคะว่า วิธีเนี้ย โกรธกันไม่ถึงข้ามวันข้ามคืนหรอกค่ะ แค่ชั่วโมง2ชั่วโมง หรือไม่ก็ให้น้อยสุดนะคะ 30 นาทีก็หายแล้ว ใช้วิธีของแอมม่านะคะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ อย่าไปทะเลาะกันรุนแรงนะคะ เลือกที่จะเงียบ และเลือกที่จะเอาใจเขา คอยสังเกตอาการ แล้วตกเย็นมาก็ให้กอดหมอนข้างให้แน่นนะคะทุกคน อย่าให้กลิ้งไปไหน อย่าให้ตกเตียงนะคะ กอดไว้ คว่ำไว้ นะคะ แล้วก็จะได้ผลเอง ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคน แอมม่าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอมม่าก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย